ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมาดูเสียงสะท้อนจากจิตอาสาชุมชนต้นขามในตัวเมืองเชียงใหม่กันบ้างนะครับที่ดูแลผู้ติดเชื้อโควิด -19 พบผู้ติดเชื้อที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือ อย่างทันท่วงทีต้องรอยาแล้วก็รอประสานงานนานเป็นสัปดาห์ด้วยครับ นางสาวสุรีรัตน์แสงโสดสมาชิกกลุ่มเส้นได้เชียงใหม่ซึ่งอาศัยอยู่ในชุมชนต้นขาม ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับก็ได้เล่าว่าระยะนี้มีผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มสูงขึ้นจึงอาสาเข้ามาร่วมมือกับอสม.ช่วยตรวจ ATK กลุ่มเสี่ยงฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคในหมู่บ้านทำอาหารไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่กักตัวรวมไปถึงประสานเรื่องเกี่ยวกับการเข้ารับการรักษานะครับมีการให้คำแนะนำการดูแลตนเองในช่วงกักตัวทางนี้สถานการณ์โควิด -19 รายใหม่ทั้งการตรวจแบบ RT-PCR และตรวจแบบ ATK ตอนนี้ก็ยอดรวมอย่างที่เห็นนะครับว่าพุ่งสูงกว่า 2,000 คนติดต่อกันนานหลายวันทำให้การดูแลรักษาเริ่มประสบปัญหาอย่างหนักส่วนทางกับการเข้าถึงการดูแลรักษาจากหน่วยงานภาครัฐอย่างทันท่วงทีนะครับปัญหาที่พบมากที่สุดในระยะนี้ก็คือเมื่อตรวจพบ ATK แล้วไปโรงพยาบาลให้กลับมากักตัวแต่ไม่ได้รับยาครับและไม่มีการติดต่อกลับหรือว่าโทรไปติดต่อ call center ที่ประสานงานในการเข้ารับการรักษาระบบ ATK ไม่ติดหรือว่าติดแล้วเจ้าหน้าที่บอกให้รอแล้วก็ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบ ATK เลยนะครับ
ซึ่งบางรายก็ต้องรอนานถึง 5 วันเลยละค่ะ ผู้ติดเชื้อก็ขาดความรู้เรื่องการกักตัวที่ถูกวิธี ไม่เข้มงวดในการกักตัวทำให้แพร่เชื้อไปสู่คนในครอบครัว ซึ่งมองว่าเกิดจากการที่ระบบยังไม่เสถียรและมีคนติดเชื้อมากเกินกำลังเจ้าหน้าที่ ทั้งนี้ก็เชื่อว่ามีผู้ติดเชื้อที่ยังไม่เข้าไม่ถึงการรักษาอีกจำนวนมาก ก็หวั่นใจว่าหากผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการและไม่ได้รับการดูแล อาจจะไม่ยอมกักตัวเป็นเหตุให้แพร่เชื้อกระจายหนักขึ้นไปอีก ก็วอนทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหาทางแก้ไขปัญหา และชุดตรวจ ATK ที่ยังมีราคาสูงเข้าถึงได้ยากสำหรับบางคน และกลุ่มเสี่ยงก็ไม่ได้รับการตรวจอย่างทันท่วงทีก็กลายมาติดเชื้อเป็นกลุ่มในครอบครัวมากขึ้นด้วยค่ะ
อย่างที่บอกไป